สรยุทธ เฮ ราชทัณฑ์ชงพักโทษกรณีพิเศษ ลุ้นพ้นคุกเดือนหน้า รองอธิบดีราชทัณฑ์เผยสรยุทธเข้าหลักเกณฑ์การพักโทษ เตรียมเสนอเข้ามาตรการพักกรณีมีเหตุพิเศษ คาดพ้นคุกเดือนมีนาคมนี้ วันที่ 2 กุมภาพันธ์ นายธวัชชัย ชัยวัฒน์ รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ เปิดเผยถึงกรณีการพักโทษ นายสรยุทธ สุทัศนจินดา ผู้ต้องหาถูกศาลพิพากษาจำคุก 6 ปี 24 เดือน เมื่อวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมาว่า ก่อนนี้กรมราชทัณฑ์จะได้การลดโทษตามสัดส่วนตามพระราชกฤษฎีกา พระราชทานอภัยโทษ ที่ผ่านมาทำให้นายสรยุทธสามารถเข้าหลักเกณฑ์การพักโทษตามระเบียบของราชทัณฑ์ในช่วงเดือนมีนาคมนายธวัชชัยกล่าวต่ออีกว่า อีกทั้งยังเข้าสู่โครงการโคกหนองนา ซึ่งเป็นโครงการเตรียมพร้อมก่อนปล่อยตัวของเรือนจำ ดังนั้นทางกรมราชทัณฑ์จะเสนอให้เข้าสู่มาตรการการพักกรณีมีเหตุมีพิเศษ เช่นเดียวกับผู้ต้องขังรายอื่น อย่างไรก็ตาม เมื่อพักโทษแล้วก็จะต้องได้รับการติดกำไล EM ตามขั้นตอนของกรมคุมประพฤติ ซึ่งจะเป็นหน่วยงานรับผิดชอบในเรื่องดังกล่าว รายงานข่าวแจ้งว่านายสรยุทธ สุทัศนจินดา ถูกศาลพิพากษาจำคุก 6 ปี 24 เดือน เมื่อวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมา จะได้การลดโทษตามสัดส่วน โดยก่อนหน้านี้เมื่อเดือนสิงหาคม นายสรยุทธก็ได้รับการลดโทษมาแล้ว คาดว่าเดือนมีนาคม 64 จะครบกำหนดเวลาที่ถูกจำคุก และได้รับการปล่อยตัว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด